สวัสดีครับ จะได้แนะนำระบบอีกระบบหนึ่งนะครับของงานวิชาการนะครับ นั่นคือระบบการขออนุมัติแก้ไขผลการเรียนนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะไปขออนุมัติที่ฝ่ายวิชาการ ไปที่ระบบนี้ก็จะเปลี่ยนจากระบบเดิมนะที่เป็น Google Form นะธรรมดานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัวระบบของเว็บแอปนะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเจอว่าสรุปข้อมูลคร่าวๆนะฮะว่ามีการบันทึกมาเท่าไหร่ แล้วก็มีอนุมัติไปเท่าไหร่ รอการอนุมัติอยู่เท่าไหร่นะครับ กรณีที่คุณครูนะครับต้องการที่จะบันทึกแก้ไขผลการเรียนนะครับ เราก็จะไปที่รายการใหม่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะพิมพ์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อความรวดเร็วนะฮะเลือกภาคเรียนนะครับ สอบผลการเรียนเดิม0คะแนนใหม่สถานะก็เป็นขออนุมัตินะครับ ลงชื่อนะฮะจากนั้นคลิกบันทึก แล้วก็รอแป๊บนึงนะฮะทีเดียวบันทึกข้อมูลสำเร็จครับคราวนี้มันก็จะไปเด้งนะฮะมันเด้งขึ้นมาแล้วรอการอนุมัตินะครับคราวนี้ส่วนของการอนุมัตินะครับ ก็จะเป็นเมนูของผู้ดูแลระบบนะก็จะกดเข้าไปตรงผู้ดูแลระบบนะครับอันนี้ก็จะป้องกันไว้โดยรหัสผ่านนะครับจากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบนะฮะแป๊บนึงนะฮะมันก็จะดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาสมมติอันนี้โอเคผ่านแล้วนะครับ เราทำงานเราแก้ไขศูนย์ให้เด็กแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตสถานะนิดนึงนะฮะว่าโอเคอนุมัติแล้วครับปิดนี่ระบบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณานำไปใช้ดูครับ